ต่อลงมาส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำซึม คณะกรรมการนะครับท่านผู้นำทุกหมู่นะครับไม่ว่าของอ้าวใคร เอา อบตเบิร์ดมอบเลยครับ
ค่ะหมู่ที่หนึ่งถ้าคณะกรรมการถามแล้วนะคะ ถือ
เอ้ยเอ้ย
ลุ้นค่ะลุ้นคณะกรรมการก็ลุ้น
ยังไงอะ เอาขึ้นได้เอาขึ้นได้ครับไปไม่เป็นไรครับวางที่ได้เลย
ค่ะ ไว้ที่เลยค่ะ
ท่านใดที่จะส่งเข้าประกวด
อ้าว
นะครับ นี่สวยจริงๆนะครับทั้งความคิดสร้างสรรค์ทั้งสวยงาม แล้วก็ประดับ จริงๆเลยที่ได้รู้ว่าเราทำยังไงจะให้มัน balance นะครับ
ปีนี้เป็นปีแรก
ไม่ให้ เออปีนี้
ที่น้ำซึมนะคะได้จัดประกวดกระทงนะคะ
อ่า
ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกหมู่บ้านนะคะที่ส่งกระทงเข้าประกวดนะคะ
นะครับทุกหมู่ นะครับเป็นไง ไปเอาตบมือ ลูกจ๋าตบมือไป หมู่สี่ทำกี่วันนะ
หมู่สี่กี่วันนะคะ
โอ้
สอง
สวยงามแน่ๆเออ
อ่า
แม่ ขอคะแนนความเอ
อันนี้ไม่เอียงเล
อ่า นะครับเพราะว่า แล้วเดี๋ยวประกวดเสร็จนะครับก็ไปผัดผักกินกันบอกว่าลอยด้านหน่อยเนี่ยโอ้โหโชว์ใหญ่เลยนี่โอ้โห โอ้โหเอาเอายกไหวไหมยกไหวไหม
อ่า
อึ๊บโอ้โห โอ้
เดี๋ยวกรรมการปรึกษาเสร็จกรรมการจะมาปักรางวัลที่กระทง
คืนเพ็ญเย็นจันทร์นวลผ่องเดือนสิบสองน้ำนองธาราสืบสานประเพณีไทยน้อมดวงใจไหว้แม่คงคาลอยกระทงเพื่อขอขมา ลอยกระทงเพื่อขอขมาน้ำหลากธารานำพาสุขใจ ว่าสายชนดลใจสุขปัดเป่าทุกทั่วทิศแดนไทยขอความก้าวหน้ามั่นคงผ่านกระทงธูปเทียนดอกไม้ รักษาประเพณีไทยรักษาประเพณีไทยลอยกระทงใจผ่านลำนาวา คืนเพ็ญเย็นจันทร์นวลผ่องเดือนสิบสองน้ำนองธาราสืบสานประเพณีไทยน้อมดวงใจไหว้แม่คงคาลอยกระทงเพื่อขอขมา ลอยกระทงเพื่อขอขมาน้ำหลากธารานำพาสุขใจ คืนนี้ดวงจันทร์งามเด่นสายลมเย็นล้อเล่นดวงไฟหนุ่มสาวหยอกเย้ารื่นรมมาเที่ยวชมงานประเพณีไทยรำวงลอยกระทงสดใส รำวงลอยกระทงสุขใจอิ่มอกอิ่มใจใต้แสงจันทรา